ครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านณัฐวุฒินะฮะประธานกรรมการแก้ไข ปัญหาราคาพืชผลทางด้านการเกษตรนะครับสวัสดีครับ
ราคา ครับครับ สวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับท่านวีระกรซึ่งเป็นประธานใหญ่ของโครงการในครั้งนี้นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกเป็นประธานที่บอก ครับสวัสดีครับ ท่านครับการประชุมที่ผ่านมาในห้องที่เราเห็นตอนเข้ามาเนี่ยเป็นไงบ้างประชุมเรื่องอะไรกันครับท่านณัฐวุฒิ
วาระการประชุมครั้งสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของการที่จะทำอย่างไรกรมการข้าวจึงจะได้รับงบประมาณมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
นะปีนี้งบประมาณลดลงเยอะ
อือฮึ
นะครับก็พยายามจะช่วยกรมการข้าวโดยเฉพาะท่านประธานที่ปรึกษาเนี่ยท่านพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งวันนี้จะมาคุยกันว่าปัญหามันเป็นอะไรเป็นเพราะอะไรจึงได้งบประมาณน้อยลง
อือฮึ อือฮึ
ทั้งที่ ข้าวเนี่ย
ครับ
พันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับ
อือฮึ ก็คือการประชุมที่เราเห็นภาพอยู่ในขณะนี้ก็คือการประชุมเพื่อหาทางแก้ปัญหาเรื่องข้าวปัญหาเรื่องราคาข้าวใช่ไหมฮะท่านวีระกร
ครับในส่วนของกรมการข้าวที่เราเชิญเข้ามาวันนี้นะฮะแล้วก็มีสำนักงบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าปัญหาหลักๆของกรมการข้าวก็คือว่า หนึ่ง เราต้องการใช้พันธุ์ข้าวที่ดีเนี่ยปีหนึ่งนะเกษตรกรต้องใช้ 1,400,000 ตัน
ครับ
แต่เราผลิตได้ไม่กี่หมื่นตัน
ตอนนี้ปัญหาหลักๆของกรมการข้าวที่เข้ามาคืออะไรครับ
คือประชาชนเนี่ยไม่มีพันธุ์แท้ข้าวที่ใช้กันในการเพาะปลูกในปัจจุบัน
ครับ ครับ
กล่าวกันว่า เราเหลือพันธุ์แท้ไม่ถึง 30% นะที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
อือฮึ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิจึงทำให้ข้าวหอมมะลิเนี่ย อาจจะมีประชาชนกินก็จะรู้แหละกลิ่นมันน้อยลงกลิ่นมันหอมน้อยลง
ครับ อือฮึ ครับ
จนทำให้เราสูญเสียตลาดโดยเฉพาะตลาดในจีนเนี่ยเราสูญเสียไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ตลาดใหญ่ของเราอีกตลาดหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
นั้นเราต้องพยายามเก็บให้ได้
ครับ
ตลาดอเมริกาเนี่ย แก้ไขปัญหาคือทำไงคือต้องทำให้เป็นพันธุ์แท้บริสุทธิ์
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวเนี่ย
อือฮึ
ไม่สามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ได้เพียงพอ
อือฮึ
กล่าวคือมันโดนลดงบประมาณทุกปีทุกปี
ครับ ครับ
เราก็สงสัยว่าอ้าว ก็ในเมื่อปัญหามันอยู่ตรงนี้จนกระทั่งเราสูญเสียตลาดข้าวเพราะข้าวพันธุ์เราไม่แท้เราเหลือข้าวพันธุ์แท้ประมาณแท้ๆสัก 30% นั่นเอง
ครับ
อีก 70% เนี่ยมันข้าวพันทางแหละไม่ใช่พันแท้แหละ
อือฮึครับ
คำว่าพันทางคือมันใช้ไม่รู้กี่ปีจนกระทั่งข้าวมันเพี้ยนมันกลายพันธุ์ไปหมด
อือฮึ
เพราะนั้นเนี่ยคุณสมบัติของข้าวดั้งเดิมที่เราวิจัยออกมาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การวิจัยพันธุ์ข้าวเนี่ยเราโดนลดงบประมาณลงมาทุกปีทุกปี
ครับ
อืม
พันธุ์ข้าวใหม่ๆที่จะมาสู้กับพันธุ์ข้าวของเวียดนามพันธุ์ข้าวของประเทศอื่นๆเขาเนี่ย
อือฮึ ครับ
ในขณะที่เวียดนามเขากล่าวกันว่ามีนักวิจัยพันธุ์ข้าวเป็นพันคน
ครับ
ของเราวันนี้เหลือ12คน
คือเราให้ความสำคัญกับตรงนี้น้อย
นี่อย่างนี้เป็นต้น เราไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยอ่ะเนี่ยคือทั้งเมล็ดทั้งพันธุ์ใหม่ๆที่จะต้องสู้กับต่าง
อืม
ครับ
ประเทศทั้งพันธุ์แท้ที่เรามีอยู่แล้วก็มันกลายพันธุ์ไปหมดแล้วเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ได้รับการแก้ไขเลย
ครับทั้งที่มันคือพืชเกษตรหลักของเรา
นี่ก็ หัวใจ มัน
เออ
มันคือหัวใจของประเทศเรานะฮะ
คือหัวใจ ใช่ใช่ใช่
ถูก
แล้วการเรียกเข้ามาหรือเชิญเข้ามาในครั้งนี้เราหาข้อสรุปอะไรที่เป็นรูปธรรมได้ไหมครับในการแก้ปัญหาครั้งนี้ครับ
ก็ เราพยายามจะบอกว่ามันต้องเพิ่มนะไม่เพิ่มมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะ
เพิ่มอะไรบ้างหนึ่งเพิ่มอะไรบ้าง
หนึ่งก็คือเพิ่มงบประมาณในการทำวิจัยพันธุ์ข้าว
เพิ่มงบประมาณให้กับกรมการข้าวเพื่อการวิจัยครับ
สองก็คือเพิ่มงบประมาณให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ได้
อือฮึ
อย่างที่ผมบอกแล้วเราใช้ 1,400,000 ตันต่อปี
ครับ
สมมติว่า2ปีเราเปลี่ยนพันธุ์ครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เราก็ต้องใช้ประมาณ 700,000 ตัน
ครับ
นะอันนี้ตัวเลขที่เห็นเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ถ้า2ปีคุณเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องใช้ 700,000 ตัน
ครับ
ยกเว้นว่าคุณจะทำ3ปีช่วงแรกเนี่ยอาจจะงบประมาณมีน้อยหรือว่านัก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ผลิตไม่ทันเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันก็อาจจะต้อง3ปี
ครับ
3ปีเปลี่ยนพันธุ์ครั้งหนึ่งแต่มันต้องเปลี่ยนนี่5ปี7ปี8ปียังไม่เคยเปลี่ยนพันธุ์กันเลย
คุณภาพมันเลยไม่ค่อยได้
พันธุ์เพี้ยนหมดนะ
ความหอมของข้าวหอมมะลิไทยที่มันโดดเด่นมันหายไป
สู้ไม่ได้แล้วก็ถึงบอกว่าสู้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะจีนเขากินเขาจะรู้เขาก็เลยไปหันกินข้าวหอมเวียดนามข้าวหอมเขมร
อืม ครับ ครับ ครับคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ไม่ทราบเรื่องนี้นะฮะว่าข้าวมันต้องเปลี่ยนทุก2 ปี3 ปีเพราะมันมีการกลายพันธุ์
ใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องคุยเรื่องนี้ให้ชัดก่อนว่าทำไมถึงต้องมาคุยเรื่องนี้ในห้องประชุมกันเพราะว่าการกลายพันธุ์มันทำให้มาตรฐานของสายพันธุ์เรามันหายไป
ถูกถูกต้อง
ใช่
การสู้กันในตลาดโลกมันก็ยากขึ้น
ต้องมีพันธุ์ใหม่ๆไปสู้กับเขา
เออฮะ
เช่นเวียดนามออกพันธุ์นี้
ครับ
มันมีลักษณะเมล็ดพันธุ์เป็นอย่างนี้
ครับ
อย่าลืมนะของเขาเนี่ยเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ของเขาเนี่ยได้ถึง 1,400 กิโลต่อไร่
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยได้ 1,100 1,200 ก็เก่งแล้วไง
อือฮึ
อันนี้เราก็ต้องผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ไปสู้เขาในเรื่องของข้าวขาว
ครับ
นะเพิ่มปริมาณ
อือฮึ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เพิ่มคุณภาพด้วยนะเม็ดอาจจะแตกเม็ดอาจจะอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ทำยังไงจะให้สู้เขาได้เนี่ยเราไม่มีงบประมาณเลยในการที่จะไปสู้เขาอย่างที่ผมบอกเนี่ยการที่เราไปสู่ตลาดโลกเนี่ย FTA ที่เป็น High Standard เนี่ยเขาห้ามเราเนี่ยนะครับไป subsidize
อือฮึ
ในเรื่องต่างๆเลยนะครับทุกอย่างต้อง free trade จริงๆ
ครับ
คำว่าฟรีคือฟรีจริงๆรัฐบาลเนี่ยจะมาเป็นพี่เลี้ยงไม่ได้
อืม
ต้องสู้กันแบบที่เรียกว่า ต้องให้เพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกร
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยการที่จะเพิ่มขีดความสามารถเนี่ย คุณจะต้องเป็นเจ้าของการทำเมล็ดพันธุ์
อืม
ไม่ใช่ว่าเพราะเขาห้ามคุณเนี่ยที่จะไปกีดกันพันธุ์จากต่างประเทศนึกออกไหมครับเราต้องทำพันธุ์ของเราเนี่ยเราต้องคิดว่า
ครับ
จุดแข็งของประเทศไทยเนี่ยคือการเกษตร
อือฮึ
นะการสร้างพันธุ์การวิจัยพันธุ์เนี่ยโดยเฉพาะข้าวเนี่ย
ครับ
เราเก่งกับเขาหมดเราเคยเก่งที่สุดอะ
อือฮึ
เราเคยเก่งที่สุด
ครับ
ทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้ที่เราจะต้องเป็น high standard
ครับ
ทุกคนกีดกันเราไม่ได้เนี่ยเราทุ่มไปเลยนะครับในตั้งงบประมาณในการทำพันธุ์ใหม่ๆสู้ไปขายในต่างประเทศแทนที่จะกลัวว่าเขาจะมาขายเรา
อือฮึ อือฮึ
ทำไมเราไม่คิดมั่งล่ะเขาก็กลัวเรานะ
ครับ
เราควรจะเอาจุดเด่นของเราเนี่ยสร้างพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยไปสู้ในตลาดโลกเอาพันธุ์ไปขายเลย
เราเคยเป็นเจ้าตลาดโลก
ใช่
แต่ว่าเราปล่อยปละละเลยมันจนเราทำให้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดของเรามันค่อนข้างจะอ่อนค่าลง
ใช่
คนอื่นก็พัฒนาก็มีทีมมาวิจัยมากมายแต่เราน้อยลงน้อยลงงบประมาณก็ค่อยๆตัดมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ ครับ
ครับคืออย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่ปัญหาอย่างที่ท่านประธานได้ กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจึงเชิญกรมการข้าวมาว่าปัญหาทำไมหนึ่งทำไมได้งบประมาณน้อยลง
อืม ครับ
กรมทางสำนักงบประมาณบอกว่าเขาใช้เงินไม่หมด
ใช้ไม่หมดได้มาแล้วแต่ใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมดนะ
อืม
เมื่อถึงสิ้นปีเนี่ยงบประมาณยังเหลือ200 ล้านอย่างนี้
อือฮะ
เขาก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบของทางสำนักงบประมาณคือต้อง
ครับต้องคืนต้องคืน
ปรับลด งบประมาณในปีต่อไปลงเพราะว่าปีที่แล้วคุณยังใช้ไม่หมดเลย
ครับ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้น
นี่เป็นระเบียบงบประมาณครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราจึงกำชับทางกรมการข้าวเลยว่า สิ้นปีงบประมาณท่านต้องใช้งบประมาณให้หมดนะ
อือฮึ
ทางสำนักงบจะได้ จัดสรรงบให้ท่านเพิ่มขึ้นให้กรมการข้าวเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ประการที่สองเนี่ยนะครับโครงการอย่างที่ท่านประธานว่าเมื่อสักครู่ว่าใช้เมล็ดพันธุ์ไปเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ทางที่มันชาวนาใช้อยู่เนี่ย
ครับ
แดงดีดเด้งเนี่ย
ครับ
นะ กรมการข้าวก็จะมีโครงการ2 ต่อ 1 หมายความว่า2
คือ
ต่อ 1 ก็คือข้าว2 กิโล มาแลก ข้าวพันธุ์ดี
พัน
ของกรมการข้าว1 กิโล
เพื่อให้เกิดการต่อยอด
เพื่อให้ ได้พันธุ์ที่สมบูรณ์
อืมอืม
พันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้
ครับ
นะครับโครงการนี้ท่านประธานก็กำชับไปยังกรมการข้าวเลยว่า ทำได้เท่าไหร่ศักยภาพกรมการข้าว
อือฮึ
ได้700,000ตามที่ท่านพูดไหมกรมการข้าวบอกว่าทำไม่ได้
อันนี้ขออนุญาต
แต่เราก็จะเพิ่มขึ้น
ได้ 95,000ได้
ครับ
นะได้
95,000
95,000 ที่ประการที่3เรื่องการวิจัยเนี่ย
อืม ครับ
นอกจากว่ามีจำนวนนักวิจัยในกรมข้าวน้อยแล้วเพราะฉะนั้นกรมการข้าวต้องมองไปที่ อุดมศึกษา
ครับ
นะ
อือฮึ
อุดมศึกษาและนวัตกรรมเนี่ยนะว่า มีโครงการวิจัยอะไรเกี่ยวกับข้าว
ไปใส่
ไปใส่มือทางอวไว้เลย
ครับ
แล้วทางประธานเนี่ยจะไปผลักดันให้มีการวิจัย
ครับ ครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวไปสู้กับตลาดโลกให้ได้
ครับผมขออนุญาตเท่าที่ฟังมาตั้งแต่ต้นนะฮะหนึ่งก็คือต้องการผลักดันเรื่องงบประมาณถูกต้องไหมฮะ
นะฮะ
ครับ
ให้กรมการข้าวสามารถจัดหาทีมวิจัยหรือพัฒนาให้มากขึ้นใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมาก็คือ งบประมาณที่ได้มาแล้วปีที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลยมันย้อนแย้งมันเกิดปัญหาอะไรกันครับตรงนี้ครับท่านครับ
ครับลักษณะของการทำพันธุ์ข้าวเนี่ย
ครับ
คุณจะไปเอาระเบียบสำนักงบประมาณมาจับไม่ได้เขาจะต้องใช้เวลาในการหนึ่งครอบเนี่ยเขาต้องใช้ไปถึงปลายธันวา
นั่นก็คือความสอดคล้องของการเบิกจ่ายงบประมาณกับความเป็นจริงของอาชีพของการทำวิจัยก็แตกต่างกัน
ใช่ มันคนละเรื่องกันคุณจะไปใช้ระเบียบสำนักงบประมาณว่าถึงเดือนมีนาคุณเพิ่งใช้ไปได้
ใช่ไหมฮะ
20% ถึงเดือนมิถุนาคุณเพิ่งใช้ไปได้ 30% เฮ้ยคุณใช้อย่างนั้นไม่ได้ ใน ของกรมกองอื่นเนี่ยคุณต้องจัดซื้อจัดจ้างให้เสร็จภายในเดือนมิถุนา
ครับ
อันนี้ทำได้
อือฮึ
ทำสัญญาทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะจัดหาผู้รับจ้างแล้วทำสัญญายังไม่ทันก่อสร้างเลย
อ่าฮะ ครับ
เนี่ยคุณก็ผูกพันไปได้เพราะคุณทำสัญญาแต่ในเรื่องของข้าวเนี่ยคุณทำไม่ได้
โอเคตรงนี้ก็คือปัญหา ครับพืชเกษตรทั้งหมดแทบจะทำไม่ได้พืชตามฤดูกาลอาจจะทำยากถูกต้องไหมฮะใน
นะ ครับ
อืม
ภาคกลาง
เราก็อธิบายสำนักงบประมาณฟังว่าคุณจะไปใช้เกณฑ์ปกติไม่ได้
ครับ งั้นในตรงนี้คณะกรรมาการในทีมที่ประชุมกัน ได้มีข้อสรุปได้หาทางออกให้ในการพิจารณาของเกณฑ์การคลังยังไงบ้างที่เรา
ก็เนี่ยสำนักงบประมาณเขาก็บอกแล้วว่าเขา
ก็กรม อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ก็จะนำไปพิจารณา
อ่าฮะ
ครับตรงนี้
กรมการข้าวก็รับปากแล้วว่าจะพยายามทำให้ได้ตามที่คณะกรรมาธิการเนี่ยคุยกันในที่ประชุม
นั่นคือปัญหาที่หนึ่ง
นะ ครับ
ครับมีปัญหาอะไรอีกไหมที่ต้องรีบจัดการ
คือ ปัญหาที่สองเนี่ยมันเป็นปัญหาระยะยาวนะ
ครับ
เมื่อสักครู่เป็นปัญหาระยะสั้นที่จะเพิ่ม เมล็ดพันธุ์ที่ดีๆเนี่ยให้ชาวนาไอ้แดงดีดเด้งมันจะได้น้อยลง
ครับ อ่าฮะ
นะมันจะได้ข้าวพันธุ์ดี ระยะยาวเนี่ยนะครับท่านประธานก็มีแนวความคิดบอกว่าถ้าประธานเนี่ยไปคุยกับนายกไว้แล้วนะนายกเห็นชอบด้วยเดี๋ยวท่านประธานจะเล่าให้ฟังแต่ผมจะ
ครับ
เกริ่นก่อน
ปูพื้นนิดเดียว
ครับ
ท่านประธานมีแนวทางว่า กรรมาธิการชุดนี้ควรจะวางรากฐานระยะยาวและยั่งยืนให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา
อืม
งั้นพืชที่เราจะพิจารณาทำโซนนิ่งเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คือข้าว
โอเคหนึ่งก็คือพัฒนาสายพันธุ์ให้เกษตรกรได้สายพันธุ์ข้าวที่ดี
ถูกต้อง
สองก็คือจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมโดยการจัดทำเป็นโซนนิ่งใช่ไหูมฮะโซนนิ่งที่ว่าของข้าวคืออะไรยังไงฮะสั้นๆครับ
ถ กต้อง
ข้าวในประเทศไทยเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกเนี่ย
ครับ อืม
ทั้งหมด 64 ล้านไร่
ครับ
64 ล้านไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ชลประทานอยู่ 23.32 ล้านไร่
ครับ
พื้นที่ชลประทานเนี่ย ถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยนะครับมีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย
อือฮึ
ในจังหวัดผมเนี่ยในเขตพื้นที่ชลประทานเนี่ยยกตัวอย่างนครสวรรค์เลยว่า เราจะได้ข้าวประมาณ 1,100 กิโล
ครับ
เฉลี่ยต่อหนึ่งไร่ได้ 1,100 กิโล
ครับ
ลงทุนเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้าเป็นนาน้ำฝนก็ลงทุนเท่ากันแต่ได้ข้าวไม่เกิน600กิโล
ครับ อืม
500 ถึง 600 กิโล
ระบบชลประทานดีกว่า
ระบบชลประทานเนี่ยมันสามารถให้น้ำได้ทุกขั้นตอนเลยคุณแค่
เออ
ยกบานปุ๊บน้ำเข้า
เป็นการบริหารจัดการน้ำเพื่อความต้องการของข้าวในช่วงเวลานั้นๆได้เลย
ทุกขณะจิตเลย
ไม่ต้องหวังพึ่งฟ้าพึ่งฝน
ทุกขณะจิตเลยนะครับคุณพร้อมจะใส่น้ำได้เต็มที่คุณพร้อมจะลดปริมาณน้ำคุณพร้อมจะเพิ่มปริมาณน้ำเมื่อจะเก็บเกี่ยวท่านเปิดบานปุ๊บน้ำไหลออกเลยนี่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป๊ะเป๊ะหมดเนี่ยมันก็จะได้ 1,100 กิโล
ครับ อ่า ครับ นั้นท่านกำลังจะบอกว่าถ้าหาพื้นที่สำหรับพืชโดยเฉพาะข้าวที่เหมาะสม ความเหนื่อยความต้นทุนมันก็จะลดลงกับปริมาณที่ราย
คือพื้นที่ชลประทาน ครับ
ถูก
ได้จะเพิ่มขึ้นนี่
ใช่
ถูก
คือการประโยชน์ของการโซนนิ่งถูกต้องไหมฮะ
ถูกถูก
ครับ
ครับผม
ต้องถูกต้อง
ท่านลองฟังผมนี่นะ
ครับ
23.3 ล้านไร่เนี่ย
อืม
ครับ
เฉลี่ยไม่ต้อง1,100 กิโลหรอกให้ 1,000 กิโลนะฮ
อือฮึ
ผมนิดเดียวท่านประธานครับ
ะ
23.3 ล้านไร่ของท่านประธานเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ได้มาจากกรมพัฒนาที่ดินเขาบอกว่า
อือฮึ
ที่ดินที่เป็นเกรด A เหมาะสำหรับการปลูกข้าวเนี่ยมีพื้นที่ 23.3 ล้านไร่
นะมีระบบ
อ๋อนี่ไม่ใช่
ท่านก็ยกตรงเนี้ย
ชลประทาน
แค่น้ำอย่างเดียว
นี่ระบบ
ที่
ต้องมีการวิเคราะห์
ชลประทาน
นี่ดินใช่กรมพัฒนาที่ดินมาด้วย
ดินต้องมีการทำระบบ อ๋อครับครับครับ
ครับก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ภาคกลางเนี่ย
นะฮะ
8.5 ล้านไร่คือพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตั้งแต่นครสวรรค์อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทเนี่ยนะไปจนสุพรรณบุรีเนี่ยแถวเนี้ยอยุธยาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เหมาะสมต่อการปลูกข้าวเรามี
ครับ
8.5 ล้านไร่จาก
ครับ
23.5 นะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นพื้นที่ทางภาคเหนือ 2.5 ล้านไร่พื้นที่ทางภาคอีสานเท่านั้นเท่านี้ไร่เนี่ยนะแต่ว่าพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยคือพื้นที่ชลประทานเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
23.3 ล้านไร่ท่านลองนึกดูว่าถ้าได้ไร่ละ1ตันแปลว่าถ้าท่านทำ1ครอบท่านได้23ล้านเกวียน
ครับ
23ล้านเกวียนข้าวเปลือกนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ถ้าท่านทำ2ครอบได้46ล้านเกวียนข้าวเปลือกเนี่ยก็เท่ากับข้าว23ข้าวสาร23ล้านตัน
ครับ
ข้าวสาร23ล้านตันเนี่ยเราบริโภคในประเทศเราเคยพูดกันที่10ล้าน
เหลือเฟือ
อ่าฮะ
ใช่
แต่
อ่า
เหลือเฟือ
ปัจจุบันมันไม่ถึงแล้วคนกินข้าวน้อยลงเหลือสัก8ล้าน
อือฮึ ครับ
ท่านมีข้าวสำหรับส่งออกเนี่ยตั้ง15ล้านเนี่ย
ครับ
แค่นี้คุณก็ทำตลาดไม่ไหวแล้ว
ครับหนึ่ง
รัฐบาลก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครแล้ว15ล้านตันต่อปีเนี่ย
หนึ่งก็คือถ้าเกิดเข้ามาสู่ระบบโซนนิ่งข้อดีของมันก็คือหนึ่งถ้ามาอยู่ในเขตชลประทานซึ่งเป็นโซนนิ่งหลักของเราเนี่ยฮะ
อืมฮึอืมฮึ
ก็สามารถทำให้ผลผลิตมันได้มากขึ้น
ใช่
โดยเฉพาะพื้นที่
ถูก
ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำลง
ต้นทุนต่ำ ทำงานเท่าเดิมต้นทุนต่ำราย
ตอบ นะ
คุณภาพ
ได้มากขึ้น
คุณภาพข้าวดี
คุณภาพข้าวดีจากการ
นะเป็นพรีเมียมเป็นพรีเมียมถูก
คัดสรรพันธุ์ข้าวตั้งแต่ต้นใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ฮะนี่คือทำงานเป็นระบบเลย
นะท่านลองนึกดูถ้าแค่นี้
เออฮะ
23.3 ล้านตันเนี่ยไอ้ 23.3 ล้านไร่เนี่ยพอแล้วลักษณะเนี้ยที่ผมไปกราบเรียนท่านนายกเนี่ยท่านนายกก็ผมก็พูดเรื่องโซนนิ่งเนี่ย
ครับ
ท่านนายกบอกอุ้ย เนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะบอกท่านบอกว่ากระทรวงพาณิชย์อะไรอะไรก็จะเอาแต่ ประกันรายได้
เออฮะ
ผมจะไม่มีเงินให้แล้วนะท่านก็พูดอย่างนี้
ครับ ครับ
ผมบอกว่าท่านต้องใช้ระบบโซนนิ่งสิครับถ้าระบบโซนนิ่งมันแก้ได้
ครับ อืม
ท่านบอกจะไปบังคับประชาชนเขาให้ปลูกอย่างนั้นได้ยังไงเราบอกว่าไม่ต้องบังคับครับท่านใช้ระบบ
อืม
incentive ก็คือใครที่ปลูกในพื้นที่โซนนิ่งที่รัฐบาลกำหนด
ครับ
เช่นในพื้นที่ 23.3 ล้านไร่เนี่ย
ครับ
รัฐบาลจะช่วยเหลือหนึ่งก็คือเรื่องราคาประกันให้เลย
โอเคถ้าคุณอยู่ในพื้นที่โซนนิ่งและทำงานทำพืชผลทางการเกษตรที่เรากำหนดให้หนึ่งก็คือมีการประกัน
ราคาให้เลยเช่นจะไป 8,000 9,000 ไม่รู้ละ
อือฮึ
ท่านอย่าลืมนะถ้าได้ 1,100 กิโลหรือ 1,000 กิโลเนี่ยนะต่อไร่เนี่ย
ครับ
ต้นทุนท่านเนี่ยนะไร่หนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณ 3,000 กว่านะ
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าของที่เองนะ 3,000 กว่า
ครับ
4,000 เนี่ย ประมาณเนี้ย 3,000 กว่า 4,000 แล้วท่านได้ราคาประกัน 8,000 เนี่ยถามว่าชาวนารวยไหมปีนึงทำ2
ครับ
ครั้งยังไงก็รวยนะในครอบที่3ท่านก็ปลูกถั่วปลูกอะไรบังคับไปเลยบังคับชาวนาไปเลยท่านจะปลูกถั่วปลูกอะไรเลยปรับพื้นที่นาเราใช้ถั่วใช้อะไรก็ว่าไป
อืม อืมฮึ ปรับปรุงดินไปก่อนเลย ครับ
นะฮะก็นี่ไงก็ถึงบอกว่า มีคนพูดในที่ประชุมบอกว่าผมยังไม่เคยเห็นชาวนารวยบอกว่าถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะรวยคุณจำได้ไหมสมัยหนึ่งที่ข้าว 15,000 เนี่ย
ครับ
ที่เขาประกันที่ 15,000 รถไถเต็มทุ่งนาเลย
อืมฮึ
ชาวบ้านเรียกอีส้มเนี่ย
ไอ้พันธุ์ใหม่ๆใหญ่ๆสวยๆเต็มเลย
ชาวบ้านเรียกอีส้มเนี่ยคูโบต้ายันมานี่อีส้มเต็มทุ่งนามองไปมีแต่สีส้มหมดเลย
อืม ครับ
เออ
นั่นท่านกำลังมองว่าคือ
แล้วบ้านชาวนาบ้านผมเนี่ยติดแอร์หมดเลยนะช่วงนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ติดแอร์ก็เป็นแถวหมดนอนร้อนๆไม่เป็นแล้ว
โอเคแก้ปัญหาที่รากหญ้าก็คือแก้ปัญหาการสร้างรายได้กับเขาเองดี
ใช่ ใช่
ถูก
กว่าการไปประกันหรือไปช่วยเขาเต็มระบบถูกต้องไหมฮะ
ใช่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 
ถูก
ท่านครับนอกจากสองอย่างก็คือหนึ่งหาสายพันธุ์ที่ดีวิจัยพัฒนาคิดค้นรักษาสายพันธุ์ที่ดี
อืม อืม
สองก็คือการโซนนิ่งหากำหนดพื้นที่ที่เหมาะสมและช่วยเหลือกลุ่มที่เข้าอยู่ในโซนนิ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
มีอะไรอีกไหม
ก็ท่านประธานเนี่ยบอกว่าไอ้โครงการ2 ต่อ 1เนี่ยนะฮะ ให้ปีหน้านะเน้นไปที่ข้าวหอมมะลิเลย
ครับ
นะ80%ผลักดันไปที่ข้าวหอมมะลิ
อือฮึ
รักษาเอกลักษณ์ของเรารักษาตลาดโลกของเราไว้
ครับผมติดใจนิดเดียว2
นะ
ต่อ 1ทำไมเอาสองมาแลกหนึ่งทำไมไม่เอาสองมาแลกสองนี่อยากรู้นะชาวบ้านเขาจะขาดทุนหรือเปล่า
คืออย่างนี้ พันธุ์ข้าวเนี่ย
ครับ
เขามีเขาเรียกว่ากองทุนพันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเขาเป็นกองทุน
อ่าฮะ ครับ
กองทุนนี้เนี่ยเขาจะไม่ขาดทุนนะเพราะ
อ่า
อ่า
ว่าเป
อ่า
ฮะ
กองทุนหมุนเวียนอ่า
็นเงินงบประมาณที่เขาตั้งไ
อ๋อเป็นเงิน support หมุนอยู่แล้ว
เงินหมุนเวียนอ่า
ว้ต้องเป็นเงินหมุนเวียนเพราะนั้นเนี่ย2
อ่าฮะ
ต่อ 1ความจริงมันควรจะ1 ต่อ 1อย่างที่ท่านว่าแหละ
ใช่ไหมฮะเออถ้าคิดแบบคน
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่
ธรรมดาที่ไม่ใช่ชาวนาเนาะครับ
อย่าลืมว่า2 ต่อ 1เนี่ย มันไม่ได้มากมายอะไรนะชาวนาเนี่ยสมมุติทำนาได้1,000 กิโล
ครับ
แต่ว่า15 กิโลเนี่ยเอาเขาใช้พันเนี่ยแค่15 กิโล
อ๋อ
คือใช้1ถัง
อืม
1 ไร่ใช้1ถัง15
ครับ
กิโล
ครับ
นะ ในขณะที่เขาปลูกได้
โอเค
พันกิโลมันน้อยมากอันนั้นนะ
มันก็คือข้าวที่ชาวนามาแลกไม่ใช่ข้าวเมล็ดแม่พันธุ์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
ไม่ใช่เป็น
ข้าว
พันทางละ
ข้าวที่เอาไปจำหน่าย
พันทางที่เขาปลูกกันแหละ
พันทางละ
อาจจะได้ตันละ8,000
พันทาง
บาท9,000 บาท7,000 บาทก็แล้วแต่แต่มา
เออฮะ
แลกเอาต้นแม่พันธุ์ข้าว
เออเออเออ
แม่พันธุ์
พันธุ์ข้าวที่
พัน
นะเอา
ดี
อ่าฮะ
ดีแล้วถูก
แล้วไปขยายได้
อ่าฮะ
ต้อง
อีก15 เท่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกถูกถูก
ใช่ใช่
โอเคเข้าใจเข้าใจตอนแรกก็งงว่าทำไมมันถึง1 ต่อ 2ทำไมเอาเปรียบชาวบ้านจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับผม
<laughs> มันเป็นกองทุนเออ
ไม่ต้องมาแลกทุกปี2
อืม
2 ปี
ปี 3ปีครั้งได้
เออฮะเออฮะ
ครับ
เมื่อท่านรู้สึกว่าพันธุ์ท่านกลายแล้วเนี่ยท่านมาเปลี่ยนก็ได้นะ
ครับ นั่นคือจะเป็นไปได้ไหมในยุคของรัฐบาลประยุทธ์ยุคนี้จะเป็นไปได้ใช่ไหม
เมื่อก่อนมี เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนเขาใช้ระบบนี้
อ๋อเป็น อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์คือศูนย์เอาไว้แลกเปลี่ยนพันธุ์ข้าวนี่แหละเอาพันธุ์ข้าวใหม่ไป
ครับ
พันธุ์ข้าวเก่ามาเขาก็ใช้ระบบนี้มานานแล้ว
อ่าฮะ
แต่ถูกตัดงบประมาณนะที่ผ่านมาเนี่ยคือเราถูกตัดงบประมาณ
อืมอืม
ครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์เนี่ยเลยเล็กลงเล็กลงเคยจ้างคนสำหรับคัดเม็ดพันธุ์เท่านั้นเท่านี้คนลดลงลดลงลดลง
อืมอืม
จนกระทั่งแทบจะไม่มีพันธุ์ข้าวให้ชาวนาไว้แลกแล้ว
ครับ
ชาวนาเมื่อรู้ว่าแลกไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มาแลกก็ใช้พันธุ์ดั้งเดิมกันทำไปเรื่อยจนเพี้ยนไปหมดแล้วพันธุ์ข้าวเพี้ยนไปหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ท่าน
ครับ
จะเห็นว่าวันนี้อธิบดีไม่ได้มา ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์เนี่ยมีนโยบาย ที่จะเพิ่มผลผลิตข้าวต่อไร่ให้สูงขึ้นด้วยนะ
อือฮึครับ
อธิบดีวันนี้ รัฐมนตรีประพัฒน์ให้ไปเซ็น MOU กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่าทำยังไงผลผลิตต่อไร่มันจะได้สูงขึ้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาทำได้
อือฮึ ครับ
วันนี้ไปเซ็นอธิบดีเลยไม่ได้มาไปเซ็น MOU กับ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
โอเค
เนี่ยเราเนี่ยเป็น นิมิตหมายที่ดีว่า
ครับ
เราไม่ใช้เรามีจำนวนนักวิจัยกรมการข้าวน้อยเราก็ไปอาศัยสถาบันการศึกษาต่างๆช่วยอย่างนี้
อือฮึ ครับ
นโยบายของท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ก็ถือว่า จะพยายามช่วยนะ
ครับ
ช่วยเพิ่มศักยภาพให้กรมการข้าว